ดีเมื่อสมูสคนเนาะพี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพอกับน้องมีอีกเนาะ น้องมีสิไปพาไปเยี่ยมละกับเนาะพี่น้องตื่นแต่ห้าโมงเนาะพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง พี่น้อง ในตอนเช้านี้เนาะพี่น้อง เยี่ยมละกับแต่ในสวนนี่เนาะพี่น้อง โอ้ยมีหนูลายนะพี่น้อง จักหนูหยัง หนูก็ลายพี่น้อง นี่พี่น้อง ทางนี่ ทางมักนัดมัดเขาเอามักนัดพี่น้อง เอากินมัดนะพี่น้อง นี่เนาะละครับนะพี่น้องบัทึกพี่น้องโอ้ยหนูกินเนาะกล้วยนะพี่น้องแต่มันบัทึกนะพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันใหม่อีกพี่น้องเป็นนี่พี่น้องบัทึกเลย เขาอีกพี่น้อง บัทึกนะพี่น้องโอ้ คักได้พี่น้องลืมมันพี่น้อง แต่บ่ถึก นี่ก็บ่ถึกนะพี่น้องมันกินมดกล้วยพี่น้อง นี่ นี่นี่ กินมดนะพี่น้อง บ่ถึกพี่น้องโอ้ยไปเรื่องใหม่พี่น้อง ยังมีอันหนึงพี่น้อง ครับ นอกกับมดนะพี่น้อง ครับพี่น้อง หนึ่งพี่น้อง ผมบ่ได้ถือพี่น้อง หมดพี่น้อง หมดแล้วล่ะครับพี่น้อง ออกพี่น้อง ลืมลืมละครับพี่น้อง ทางยาก ติด นี่พี่น้อง ไปถือเลยพี่น้อง ถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ถือเลยพี่น้อง อันนี้พี่น้อง ครับ เอาพี่น้องคลิปน้องมีก็จบเท่านี้นะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องมีด้วยนะพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง